คอมเมนต์ชาวญี่ปุ่นที่มีต่อเรื่องราวความโหดร้ายของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในประเทศกัมพูชาที่กระทำต่อชาวเกาหลี เมื่อชาวญี่ปุ่นเห็นเรื่องราวอันโหดร้ายนี้ พวกเขาบอกว่าเมื่อพลพตทำลายสังคมไปแล้ว สังคมก็ไม่มีทางกลับมาเป็นปกติได้อีก ปัญญาชนรุ่นปัจจุบันส่วนใหญ่ที่อายุเกิน 50 ปีถูกฆ่าตายไปแล้ว ในกัมพูชาผู้คนส่วนใหญ่รวมทั้งปัญญาชนถูกฆ่าตายในสมัยการปกครองของพลพตและไม่มีผู้ใหญ่มาสอนเรื่องสามัญสำนึก ดังนั้นผู้คนจำนวนมากจึงเติบโตขึ้นโดยไม่ได้รับการสอนแม้แต่เรื่องสามัญสำนึกขั้นพื้นฐาน มันเป็นประเทศที่รัฐบาลและตำรวจจะหันหลังให้ไม่ยุ่งเกี่ยวกับเราเมื่อเราจ่ายสินบนให้ ดังนั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้ ติดตามเรื่องราวทั้งหมดได้ทางช่องสมรภูมิคอมเมนต์ครับ ก่อนจะไปรับชมเรื่องราวก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องของแอดมินด้วย เรื่องราวความโหดร้ายของขบวนการหลอกลวงทางออนไลน์ การค้ามนุษย์บังคับใช้แรงงาน การฟอกเงินในประเทศกัมพูชา ล่าสุดที่กำลังเป็นข่าวดังในประเทศเกาหลีใต้อยู่ในขณะนี้ เพราะว่ามีชาวเกาหลีใต้ตกเป็นเหยื่อจำนวนมาก จนทำให้รัฐบาลของเกาหลีออกมาประกาศว่าจะดำเนินการแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างจริงจัง ความเคลื่อนไหวล่าสุดเมื่อวันที่ 16 ตุลาคม 2568 คิมจีนารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศลำดับ 2 ของเกาหลีใต้ ได้นำทีมพิเศษที่ประกอบด้วยเจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงาน อย่างเช่นสำนักงานตำรวจแห่งชาติ กระทรวงยุติธรรม และหน่วยงานข่าวกรองแห่งชาติ เดินทางถึงกรุงพนมเปญเพื่อเริ่มภารกิจสำคัญในการประสานความร่วมมือกับทางการกัมพูชา โดยล่าสุดคิมจีนาได้เข้าพบกับฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาที่ทำเนียบณกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา เป้าหมายหลักของการเดินทางในครั้งนี้นั้น ก็คือการจัดการกับกระบวนการหลอกลวงที่ชักชวนคนเกาหลีใต้ให้ไปทำงานในต่างประเทศ ซึ่งกำลังขยายตัวและมีความรุนแรงมากขึ้น โดยไม่เพียงแต่หลอกลวงให้ผู้คนเดินทางไปทำงานที่ไม่มีอยู่จริง แต่ยังมีกรณีที่เกี่ยวข้องกับการลักพาตัว การกักขัง และการทำร้ายร่างกายผู้ที่ตกเป็นเหยื่อ จนบางคนถึงขั้นเสียชีวิต หนึ่งในเหตุการณ์ที่ทำให้รัฐบาลเกาหลีต้องเร่งดำเนินการแก้ไขปัญหานี้ คือกรณีของนักศึกษามหาวิทยาลัยชาวเกาหลีใต้ที่ถูกทรมานจนเสียชีวิตในประเทศกัมพูชา ขณะนี้ทีมเฉพาะกิจได้มีการหารือกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาลกัมพูชา เพื่อร่วมกันสอบสวนคดีนี้ และนำตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษ ทางด้านญี่ปุ่นเองครับ ในขณะนี้ก็ถือว่ามีการตื่นตัวเช่นเดียวกันกับเรื่องนี้ เพราะว่าชาวญี่ปุ่นเองพวกเขาก็เคยตกเป็นเหยื่อเช่นเดียวกันนะครับ สื่อหลายสื่อของญี่ปุ่นได้นำเสนอเรื่องราวนี้ โดยเฉพาะสื่ออย่าง Yahoo Japan ก็นำเสนอข่าวเรื่องนี้ออกไปเป็นจำนวนมากทำให้ชาวญี่ปุ่นจำนวนมากได้เข้ามาพูดคุย ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น รวมไปถึงแสดงมุมมองต่างๆ เอาไว้มากมายต่อเหตุการณ์ดังกล่าว โดยชาวญี่ปุ่นคนแรกนั้นเขาได้พูดถึงเรื่องนี้ว่า มีหลายกรณีที่ชาวญี่ปุ่นถูกลักพาตัวไปต่างประเทศ และถูกบังคับให้กระทำการฉ้อโกง มีรายงานว่าเกาหลีใต้จะส่งทีมตอบโต้ไป รัฐบาลญี่ปุ่นได้ส่งทีมตอบโต้ไปยังที่เกิดเหตุแล้วหรือยัง เราจะติดตามสถานการณ์นี้ของเกาหลีใต้ เพื่อดูว่าเกาหลีใต้จะสามารถดำเนินมาตรการที่มีประสิทธิภาพได้อย่างไร จากความคิดเห็นนี้ครับคนต่อมาได้เข้ามาตอบกลับว่าอาจจะเป็นเพราะอิชิบะกำลังปิดบังอะไรบางอย่างหรือไม่ก็ไม่มีชาวญี่ปุ่นคนไหนได้รับอันตรายเลยก็ได้แต่ฉันคิดว่าอย่างแรกน่าจะเป็นไปได้มากกว่านะสำหรับอิชิบะก็คือนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นคนปัจจุบันนะครับต่อกันที่คอมเมนต์ถัดมาคนนี้เขาบอกว่าแล้วญี่ปุ่นที่อนุญาตให้คนจากประเทศเหล่านี้เข้าประเทศได้ง่ายๆจะไม่ถูกลักพาตัวภายในประเทศหรือนักการเมืองระดับชาติและระดับท้องถิ่นตำรวจเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองและองค์กรแลกเปลี่ยนระหว่างประเทศคุณกำลังอ่านข่าวอยู่หรือเปล่าชาวญี่ปุ่นคนถัดมาได้ตั้งคำถามเอาไว้ว่าแล้วกรณีนี้เหมือนกับกรณีการปราบปรามงานพาร์ทไทม์ผิดกฎหมายหรือเปล่าองค์กรนี้มีกลุ่มที่คล้ายๆกันเป็นผู้นำหรือเปล่าคอมเมนต์ของชาวญี่ปุ่นคนถัดมาครับคนนี้เขาได้อธิบายว่าคนส่วนใหญ่ที่โดนหลอกไม่ใช่คนท้องถิ่นจากต่างประเทศแต่ถูกหลอกโดยคนของตัวเองการที่มีใครสักคนเข้าหาคุณแล้วพูดว่าฉันรักประเทศญี่ปุ่นถือเป็นเรื่องอันตรายกล่าวอีกในหนึ่งคือรัฐบาลเกาหลีใต้ควรระมัดระวังชาวจีนเชื้อสายเกาหลีชาวเกาหลีเหนือและอาชญากรชาวเกาหลีใต้ชาวกัมพูชาทั่วไปมักจะมีความคิดตื้นๆและไม่ดึงดูดนักท่องเที่ยวองค์กร NGO ในประเทศระบุว่ากัมพูชาเป็นที่ตั้งขององค์กรอาชญากรรมจีนและแก๊งอาชญากรชาวเกาหลีใต้กัมพูชายังใกล้ชิดกับรัฐบาลหุ่นเชิดของจีนและมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับเกาหลีเหนือโชคดีที่ปัจจุบันญี่ปุ่นไม่มีปัญหาการขาดแคลนแรงงานดังนั้นจึงไม่น่าเป็นไปได้ที่ผู้คนจะถูกหลอกด้วยคำพูดหวานๆเช่นนี้และถูกบังคับให้ทำงานให้กับนักต้มตุ๋นอย่างไรก็ตามเศรษฐกิจของเกาหลีใต้กำลังเริ่มถดถอยทำให้คนหนุ่มสาวหางานทำได้ยากกัมพูชายังเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมท่ามกลางกระแสการเดินทางระหว่างประเทศที่เฟื่องฟูมีเที่ยวบินตรงหลายเที่ยวไปยังเสียมราฐซึ่งเป็นที่ตั้งของนครวัดชาวญี่ปุ่นคนต่อมาครับคนนี้เขาแสดงความคิดเห็นว่าเมื่อพรพจน์ทำลายสังคมไปแล้วสังคมก็ไม่มีทางกลับมาเป็นปกติได้อีกปัญญาชนรุ่นปัจจุบันส่วนใหญ่ที่อายุเกิน50ปีถูกฆ่าตายไปแล้วต่อมาครับเขาบอกว่าเป็นที่แน่ชัดว่าผู้ก่ออาชญากรรมนี้คือมาเฟียจีนและพวกเขากำลังดำเนินการตามคำสั่งของมาเฟียจีนแม้จะมีความร่วมมือระหว่างรัฐบาลกัมพูชาและเกาหลีใต้อาชญากรรมนี้ก็ไม่สามารถแก้ไขได้ง่ายในมุมมองของกัมพูชาการลดลงของนักท่องเที่ยวขาเข้าจากเกาหลีใต้อันเนื่องมาจากเหตุการณ์นี้ถือเป็นสิ่งที่ไม่อาจยอมรับได้ขณะนี้ญี่ปุ่นกำลังสืบสวนประวัติของผู้ที่ส่งชาวญี่ปุ่นไปที่ประเทศกัมพูชาไม่มีทางอื่นใดนอกจากการค่อยๆเปิดเผยเครือข่ายอาชญากรทั้งหมดแม้ว่านี่จะเป็นวิธีการที่เกี่ยวข้องกับการเติมเต็มช่องว่างแต่ดูเหมือนว่านี่เป็นวิธีเดียวที่จะเปิดเผยความเชื่อมโยงภายในโลกใต้ดินเนื่องจากฐานที่มั่นฉ้อโกงของมาเฟียจีนไม่ได้จำกัดอยู่ในแค่ประเทศกัมพูชาเท่านั้นแต่ยังอยู่ในเมียนมาและฟิลิปปินส์ด้วยการเปิดเผยเครือข่ายอาชญากรรมนี้จึงอาจจำเป็นต้องมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างประเทศเป็นจำนวนมากจากความคิดเห็นนี้คนต่อมาได้เสริมว่ามันเป็นประเทศที่รัฐบาลและตำรวจจะหันหลังให้คุณไม่สนใจคุณหากคุณยอมจ่ายสินบนให้พวกเขาดังนั้นฉันคิดว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ ถัดมาครับบอกว่ามีหลายกรณีที่นักท่องเที่ยวถูกลักพาตัวและผู้คนถูกล่อลวงไปโดยอ้างว่าทำงานถูกต้องตามกฎหมายอย่างเช่นนักแสดงประกอบภาพยนตร์หรือพนักงานบริษัทท้องถิ่นแต่กัมพูชากลับไม่พูดถึงเรื่องนี้และพูดแค่ว่าน่าเสียดายที่ไม่มีการแบ่งแยกระหว่างอาชญากรรมกับการท่องเที่ยวนี่แสดงให้เห็นชัดเจนว่ารัฐบาลกัมพูชาไม่น่าเชื่อถือแค่ไหนต่อมาครับกัมพูชาเป็นประเทศกำลังพัฒนาในภูมิภาคอาเซียนและกองกำลังตำรวจของประเทศยังขาดความสามารถหรือความน่าเชื่อถือกัมพูชาควรตั้งเป้าหมายที่จะพัฒนาขีดความสามารถของตนเองอย่างค่อยเป็นค่อยไปคอมเมนต์ถัดมาเขาบอกว่าพวกเขาแยกไม่ออกพวกเขาแยกไม่ออกระหว่างความดีและความชั่วและพวกเขาก็คิดว่าตัวเองถูกความคิดเห็นถัดมาครับผมเชื่อว่าสาเหตุพื้นฐานของสถานการณ์นี้อยู่ที่การปกครองที่ฉ้อฉลของตระกูลฮุนเซนแห่งกัมพูชาไม่ว่ามาเฟียจะแข็งแกร่งเพียงใดพวกเขาก็เป็นเพียงส่วนน้อยในสายตาของรัฐบาลและสามารถกำจัดได้อย่างง่ายดายผมเชื่อว่าทางออกพื้นฐานคือการที่ประเทศเพื่อนบ้านที่เป็นเหยื่อต้องร่วมมือกันและกดดันตระกูลฮุนเซนด้วยการออกหมายจับระหว่างประเทศและกำหนดมาตรการคว่ำบาตรเพื่อที่พวกเขาจะได้ปราบปรามมาเฟียด้วยตัวเองคอมเมนต์ถัดมาครับในกัมพูชาผู้คนส่วนใหญ่รวมทั้งปัญญาชนถูกฆ่าตายในสมัยการปกครองของพลพตและไม่มีผู้ใหญ่มาสอนเรื่องสามัญสำนึกดังนั้นผู้คนจำนวนมากจึงเติบโตขึ้นมาโดยไม่ได้รับการสอนแม้แต่เรื่องสามัญสำนึกขั้นพื้นฐานความคิดเห็นถัดมากัมพูชาลาวและเมียนมาเป็นประเทศอันตรายนอกจากองค์กรท้องถิ่นแล้วองค์กรอาชญากรรมจากประเทศอื่นๆก็อย่างลากลึกเช่นกันอันตรายในรูปแบบที่ต่างจากละตินอเมริกาซึ่งแก๊งค้ายามีอำนาจควบคุมประเทศอย่างเหนียวแน่นนี่คือประเทศที่คุณไม่ควรไป จากความคิดเห็นนี้ครับคนต่อมาได้เสริมว่าผมตกใจมากเมื่อได้รู้ว่าเมื่อไม่นานมานี้มีเพียง1 ใน 5 ของดินแดนเมียนมาเท่านั้นที่อยู่ภายใต้การควบคุมของรัฐบาลส่วนที่เหลือเป็นดินแดนไร้กฎหมายซึ่งไม่น่าแปลกใจที่องค์กรอาชญากรรมกำลังสร้างเมืองอาชญากรรมอย่างเปิดเผยคนถัดมาครับเขาแสดงความคิดเห็นสั้นๆว่าประเทศที่มีกลุ่มพรพจน์อยู่คงไม่ใช่ประเทศที่ดีแน่ต่อมาครับคนนี้เขาบอกว่าญี่ปุ่นยังคงให้ความช่วยเหลือประเทศที่ไร้ค่าเช่นนี้มาหลายปีแล้วเหมือนกับการทิ้งเงินไปเปล่าๆในตอนแรกพวกเขาสังหารคนฉลาดไปทีละคนเหมือนในทุ่งสังหารดังนั้นยีนของคนฉลาดที่ยังมีอยู่ในปัจจุบันจึงหายไปสติปัญญาของคนส่วนใหญ่ถูกกำหนดโดยพันธุกรรมดังนั้นพวกเขาจึงไม่สามารถฟื้นคืนได้อีกแม้จะใช้เวลา100 ปีก็ตามชาวญี่ปุ่นคนต่อมาครับเขาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าเรื่องนี้จะไม่หายไปไหนเว้นแต่จะมีแรงกดดันจากนานาชาติมากดดันกัมพูชาใช่ไหมฉันก็เคยได้ยินมาว่าตำรวจกัมพูชาเองก็คอร์รัปชันเหมือนกันฉันจะไม่ไปกัมพูชาอีกแล้วจากความคิดเห็นนี้ครับคนต่อมาได้เสริมว่าผู้อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้คือญาติของเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาลไม่ใช่เรื่องสมรู้ร่วมคิดกันคนถัดมาครับมันน่าเสียดายที่กัมพูชาเป็นสถานที่ที่อันตรายจากความคิดเห็นนี้คนต่อมาเขาก็เสริมว่าจะเป็นอันตรายแค่ไหน หากคิดว่าคนส่วนใหญ่เคยประสบและสมรู้ร่วมคิดกับระบบการปกครองของพลพตและรู้วิธีทำแน่นอนผมมั่นใจว่ามีคนจำนวนมากที่คิดว่าเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่ผิด อีกคนเขาตอบต่อไปว่านั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมหัวหน้าองค์กรอาชญากรรมถึงเป็นญาติกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาลตำรวจก็ไม่เคยเข้าไปเกี่ยวข้องในการสืบสวนหลัก แล้วอีกคนครับเขาตอบเพิ่มเติมว่าไม่ค่อยมีใครรู้แต่กัมพูชายังคงเป็นเผด็จการอยู่ผมคิดว่าหลายคนคงคิดว่าระบบเผด็จการคงอยู่แค่สมัยของพลพตใช่ไหมแต่จริงๆแล้วระบบเผด็จการก็ยังคงดำเนินต่อไปในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาของชีวิตฉันไม่เคยคิดว่าประเทศกัมพูชาจะเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยเลยส่วนคนถัดมาเขาบอกว่านี่คือประเทศที่ให้กำเนิดพลพตความคิดเห็นถัดมาครับตอนที่ผมเคยไปเที่ยวที่นั่นเมื่อ 20 ปีก่อนไม่เคยมีเหตุการณ์เลวร้ายแบบนี้เกิดขึ้นหากหลายคนยังจำเหตุการณ์สังหารหมู่ที่ก่อโดยรัฐบาลของพลพตได้และดูเหมือนว่าจะมีคนจำนวนมากที่ไม่ชอบความรุนแรงเมื่อความมั่นคงทั่วโลกเสื่อมถอยสถานการณ์ความมั่นคงในกัมพูชาก็เสื่อมถอยเช่นกันเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นผมก็หมดความสนใจที่จะไปนครวัดอีกและคอมเมนต์สุดท้ายครับเขาบอกว่าการได้ไปเยือนประเทศที่เคยประสบกับการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ที่โหดร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติมันสนุกตรงไหนกันเหมือนกับการไปโซมาเลียแล้วถามว่าสันติภาพกลับมาแล้วหรือยังแล้วทั้งหมดนี้ครับท่านผู้ชมครับก็เป็นคอมเมนต์ของชาวญี่ปุ่นที่ได้เข้ามาพูดถึงเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับหากข้อมูลในการแปลผิดพลาดไปกันก็ขออภัยด้วยดูจบแล้วมีความคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์มาบอกกันสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ